สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่วงเช้าเนาะ พูดคุยกันก่อนไปเฮ็ดงานจ้ะ เบิดกาแฟแก้วนี้ก็สิขี่จักรยานไปเฮ็ดงานต่อ เบิ่งหน้าเด้อ หน้าตื่นใหม่จั่งซี้แหละพ่อพี่น้อง คนไทยเนาะ บ่แม่นฝรั่งเด้อ เขาหน้าเดียว สินอนสิตื่นสิเจ็บสิปวดก็หน้าเดียวพ่อแม่พี่น้อง อีหลีเด้ อันนี้เว้าอีหลี คือคนบ้านเฮาน่ะ แบบเนื้อหนังมันมีแบบชั้นเนื้อหลายพี่น้อง แบบฝรั่งมันเป็นแบบผิวบางจั่งซี้นะ แบบเนื้อหนังเขาสิแบบว่าจั่งซี้ล่ะ คืออยู่โตพี่น้อง คนบ้าน บัดทีเนี่ยแสดงอาการก็สิบ่รู้โตกันว่าสิโกรธสิหยังอะนะ เขาแบบคนทรงหน้าเดียวพี่น้อง บัดบ้านเฮาจั่งซี้ ตื่นมาจั่งซี้เลยเฮ็ดโตโซ อันนี้ลองสังเกตเด้อ ผู้ใดอยู่เมืองนอกนะ คันมีแฟนฝรั่งนะ เขาสิบ่คือกับคนบ้านเฮาพี่น้อง กินกาแฟก็ดีเบิดก็สิไปแล้ว มาทีนี้สิมาในหัวข้อพูดคุยก่อนไปเฮ็ดงานเนาะ ช่วงเช้าพี่น้อง อันดิวขอบ่ขึ้น เดี๋ยวเด้อ ขอพับหัวข้ออันไปหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะจะบ่ให้อันประเจิดประเจอนั่นนี่นะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ สิให้เบิ่งคร่าวๆ เดี๋ยวสิปิดพวกที่อยู่อย่างเขา มันเดี๋ยวสิเป็นเรื่องกันเนาะ จ้ะ กระดาษอันนี้คืออิหยังพ่อพี่น้อง เขาสิมีหัวข้อโน่นนั่นนี่มาให้เฮาเห็นบ่ เขาสิติ๊กๆ มา เขาเป็นลิสต์มาว่าเขาสิเอาเอกสารอิหยังเนี่ยจากเฮาเนาะพี่น้อง ในการขอสัญชาติเยอรมัน ดิวเฮ็ดเรื่องไปแล้วประมาณอาทิตย์ เกือบ 2 อาทิตย์นี่แหละจ้ะพี่น้อง เขาบอกว่าต้องรอ 2 ถึง 4 เดือนว่าไป เพราะอยู่นี่มันช่วงโคโรนาพร้อมเนาะ นั่นล่ะ เฮาก็บ่ได้ฟ้าวหยังดอกพี่น้อง พอเฮ็ดก็เฮ็ดแล้วเว้น มันสิมี EP นี้ดิวขอเฮ็ดเป็น EP แรกเนาะ ถ้าได้มาดิวสิเฮ็ดมา ได้ใบ Zeugnis มา ได้อันพวกเอกสารที่ว่าเขาอนุญาตมา ใบ Genehmigung มาจั่งซี้ เดี๋ยวดิวสิมาลงเป็น EP ที่ 2 ให้ ได้หรือบ่ได้จั่งใดมาติดตามกันเบิ่งเทื่อพ่อแม่น้อง อันนี้นี่ กรณีนี้ดิวเฮ็ดเป็น EP แรกเพื่อในการขออันเฮ็ดเรื่องขอไปก่อนเนาะ เฮาสิได้ฮู้กันพ่อแม่พี่น้อง บางคนก็เฮ็ดแล้วเพิ่นก็ได้ คนส่วนมากอยู่เยอรมันนี่ คนไทยเฮาน่ะ ก็สิได้มีคนที่ว่าได้สัญชาติเยอรมันมาแล้วก่อนก็มี มันแล้วแต่บางคนเพิ่นอยู่มาเป็น 10 ปี 20 ปี เพิ่นบ่เฮ็ดก็ได้ มันแล้วแต่ความต้องการ ความจั่งใดจำเป็นต้องใช้ บางคนก็มีลูกมีหยังจั่งซี้นะ มีทรงมีทรัพย์สินจั่งซี้ โอเค ดิวเว้าในข้อสั้นๆ คือว่า ความจำเป็นของการขอสัญชาติเยอรมัน คือดิวจั่งซี้ อยู่กับแฟน มีนั่นมีนี่นำกัน คือถ้าเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งถูกไล่กลับประเทศ มีสงครามจั่งซี้ เฮาบ่อยากอันเสียถิ่ม เฮาอยากได้สัญชาติเขา เพื่อเฮาสิได้อยู่แบบมั่นใจว่าเจ้าของมีสิทธิ์ได้อยู่ในประเทศเขาเนาะ ก็คือแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆ เนาะ อันนี้คือเฮาได้สิทธิเท่าเทียมกับคนอยู่เยอรมัน คือคนบ้านเขา นี่ล่ะพ่อแม่น้อง อาจสิได้บ่ได้ว่าเชื้อชาติแค่นั้นเองจ้ะ มันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ถ้าข้อเสีย ถ้าคุณมีประวัติหยังแหน่ ถ้าเขาให้เลือกแน่ว่าคุณ ตั้งแต่ พ.ศ. 2012 ดิวอ่านมานี่เขาบ่เคร่งว่าคุณต้องเลือก บังคับให้เฮาเลือกสัญชาติใดสัญชาติหนึ่ง บัดทีนี้ดิวก็เลยถือเป็นสองสัญชาติ ถ้าเบิ่งอีกรอบหนึ่งว่าตอนที่ไปรับนะ เขาสิให้เฮาเลือกบ่ จริงๆ นะ เขาออกกฎหมายมาใหม่ว่าบ่ต้องเลือก คือถือสองสัญชาติได้ นอกจากคุณสิยกเลิกว่าสิเอาสัญชาติใดสัญชาติหนึ่งเองเนาะ อันนี้คือดิวบ่มีความรู้มาในด้านกฎหมายเนาะพี่น้อง สิขออนุญาตบอกก่อนที่คนที่ฟัง คนที่ว่าแอนตี้เฮาว่า เออ มาฮู้บ่ดี ฮู้บ่แจ้ง ฮู้บ่ชัดจั่งซี้มาแล้วมาเว้า มันบ่แม่นจ้ะ ดิวพูดในส่วนที่ในเนื้อหาของดิวเองที่เผชิญมาเนาะ สิบ่ได้แบบว่าถูกต้องกฎหมายเฮารู้ บ่แม่นจ้ะ อันนี้คือดิวเว้าในส่วนที่เป็นตัวของตัวเองที่เผชิญมาแล้วก็เฮ็ดมาตอนนี้เนาะ ฟังเด้อ บ่แม่นว่า โอ๊ย เว้าบ่ถูก บ่แม่น จั่งซั้นจั่งซี้ บ่จ้ะ อันนี้คือถ้าคุณบ่อยากฟัง คุณก็กดถิ้มไป คุณบ่ต้องเบิ่งก็ได้เนาะ โอเค บ่หลายยายห่างพ่อพี่น้อง บัดทีนี้เสร็จแล้ว ขั้นตอนแรกเขาสิมี อันนี้ดิวสิบอกเลยเนาะว่า ไปเฮ็ดเรื่องช่วงนี้โคโรนา ดิวไปเฮ็ด 2 อาทิตย์ก่อนนี่ เขาสิให้เฮานัดมื้อ ก็ถ้าว่ามันเดือนกว่าๆ เพิ่นจั่งได้ตารางนัดมาเนาะ มันก็แล้วแต่เขตอำเภอว่ามีคนที่เฮ็ดขอเรื่องเขาหลาย เขาว่างหลายส่ำใดส่ำใด ตารางนัดเขาหลายบ่นะ มันก็แล้วแต่เนาะ บัดทีนี้เสร็จปุ๊บจ้ะ เอกสารเฮานัดมื้อใดแล้ว เขาสิถามเฮาว่าเฮาอยู่เยอรมันนี่มาได้จักปี 7 ปีบ่ 6 ปีบ่ จั่งซี้ ก็แล้วแต่ว่าเฮานี่เฮ็ดงานพร้อมบ่ เขาสิถามเลย เฮ็ดงานแหน่ เสียประกันแหน่ การเป็นอยู่เฮาแหน่ อยู่แบบใดจั่งซี้นะ เขาสิถามเบิด แล้วเขาสิเฮ็ดตารางนัดให้เฮาเนาะ ไปเรียน Orientierung มาแหน่ ไปเรียน B1 มาแหน่ได้บ่ บางเมืองเพิ่นก็ใช้ B2 เนาะ B2 นี่ก็ตายห่าแล้ว เพราะ B1 นี่ก็ตายแล้วเนาะ มันยากจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง พอเฮาได้ตารางนัดมาแล้ว เขาสิให้เฮานี่เอาเอกสารตัวจริงไปทั้งเบิดเลย มีอิหยังแหน่ดังต่อไปนี้พ่อพี่น้องเบิ่งเด้อ มีอันพาสปอร์ตเฮาตัวจริงเนาะ เป็นของคนไทยเฮา แล้วก็เป็น Ausweis คือเป็นบัตรประชาชนที่วีซ่าอยู่ในเยอรมันเนี่ยจะล่าสุดที่เฮาได้มาเนาะ เอาตัวจริงไป เสร็จปุ๊บ บัดนี้นะ เฮาสิมีอันรูปถ่ายตัวจริงไปหนึ่งใบสำหรับเฮ็ดเป็นพาสปอร์ตเนาะ เขาสิมีขนาดเขาอยู่ แล้วก็มีใบเกิดที่เฮาแปลเป็นภาษาเยอรมันจ้ะพ่อพี่น้อง นะ แล้วเขาก็มีเป็นใบ คันมีกรณีดิวนี่ ไปเปลี่ยนชื่อเป็นหยัง เขาบอกว่าเขาบ่เอาก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเอา เขาสิเอาจดหมายมา เพราะดิวเปลี่ยนชื่อมารอบนึงเนาะ เปลี่ยนไทยจ้ะ เป็นอยู่ไทย แต่เฮามีอยู่เอกสารตัวจริง เขาอยากได้ เฮาก็เอาไปให้เขาก็ได้ หรือบางคนมีก็เอาติดตัวไปนำ เขาสิรวบรวมเอกสารเฮามีทางใดทั้งเบิดนี่ เอาไปนำ แล้วพอมีน้อง <coughs> มันสิมีอิหยังเกาะ ใบอันสัญญาจ้างงานเฮาพร้อมเนาะ อันนี้คือต้องมีใบสัญญางานจ้าง แล้วก็ใบ Lohnabrechnung คือ zum Schlussjahr นะพี่น้อง ก็คือ 1 ปีนี่ สิ้นปีมาเขาสิมีใบรวบรวมเฮาว่าเฮาเฮ็ดงานส่ำใดจักชั่วโมง ได้เงินเท่าใดนี่ เขาสิมีสรุปเป็นปีมาคือหนึ่งใบ เขาสิเอาตั้งแต่ 5 ปี 6 ปี ตั้งแต่เฮาอยู่เยอรมันแรกๆ อย่าถิ่มเอกสารเด้อพี่น้อง ให้เก็บไว้เด้อ ให้เก็บเอกสารไว้ให้เบิดเลย เพราะมันห้ามถิ่ม มันบ่บูดบ่เน่า เขาเอามาใช้ได้ เขาสิขอใบที่ว่าสิ้นปี ใบสลิปเงินเดือนเฮานี่เนาะ ใบ Lohnabrechnung นี่คือ zum Schlussjahr นี่คือต้องเอา 5 ปีรวดเลย 6-7 ปีรวดเนาะ เขาสิเขียนมาแล้วแต่เขาสิเอา พ่อพี่น้อง แล้วก็ใบ Rentenversicherung เฮาโทรไปสำนักงาน Rentenversicherung เขตที่เฮาอยู่ แล้วขอแบบว่าเอาตั้งแต่ปีนั้นถึงฮอดปีนี้ แล้วเขาสิส่งปริ้นออกมา แล้วเขาสิส่งมาให้เฮาอยู่เรือน เอาใบนั้นไปให้ เวลาเฮาไป Landratsamt เอาไปให้เขานำ พอทีนี้พ่อพี่น้อง เขาก็สิขอใบเกิดก็ว่าไปแล้วเนาะ ทีนี้เสร็จปุ๊บ <coughs> ใบที่เฮา เอกสารที่เฮาอยู่กับแฟนเนาะ มีหยังแหน่จั่งซี้ อาจสิใบอยู่ Wohnung ใบเสร็จจั่งซี้ เอาไปให้เขานำ ถ้าดิว กรณีดิวนี่บอกว่าดิวอยู่กับแฟนเนาะ คือแฟนนี่ซื้อบ้านจั่งซี้ ก็คืออยู่กับแฟน เขาก็บ่ได้ขอเอกสารมากมายพ่อพี่น้อง บัดทีนี้ ก๊อปปี้ Ausweis ของผัวไปนำเด้อจ้ะ แล้วก็ก๊อปปี้พาสปอร์ตผัวไปนำ นั่นล่ะ เอาไปให้เขานำ แล้วให้ผัวเซ็นก่อน แล้วเอาไปนำจ้ะ บัดทีนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็สิมีอันใบเรียนคอร์ส Zertifikat B1 นี่พ่อพี่น้อง อันที่ว่าเฮาอันเรียนมานี่เนาะ ของ B1 ของดิวใช้เป็น B1 พ่อพี่น้อง แล้วก็อัน Leben in Deutschland ใช้เป็น B1 พ่อแม่พี่น้อง ใบ Zertifikat ได้มาจากโรงเรียนนี่อีกแบบหนึ่งเนาะ มันสิส่งมาจากศูนย์หลวงเขาอีกรอบหนึ่ง เป็นใบสีออกพื้นสีส้มพ่อแม่พี่น้อง เอาใบนั้นมานำ กับใบเกรดเฮา หรือว่าใบ Zertifikat นี่เอาไปนำ มันสิมีแบบสองแบบพ่อแม่พี่น้อง นั่นล่ะเนาะ มันสิมีอยู่ เขาสิส่งมาให้ อย่างเขตดิวอยู่นี่ เขาบ่ส่งมาจากโรงเรียนเด้อ เขาสิส่งมาจากไฮสคูลจ้ะเนาะ เขาสิเป็นใบสำหรับหลวงเขามาให้อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาเอาใบนั้นติดไปนำ แล้วเขาก็สิเอาไปก๊อปปี้ถ่ายเอา เสร็จปุ๊บพ่อแม่พี่น้อง อัน เดี๋ยวเด้อ ถามว่าเอกสารหลายบ่พี่น้อง ก็ถือว่าหลายอยู่ แต่ว่ามีเอกสารพวกอันเงินใบส่งใบเสร็จนี่อย่าถิ่มเด้อ ให้เก็บ ถ้าเกิดว่าหลงถิ่มไปแล้วเฮ็ดจั่งใด ถามนายจ้างของเฮา หรือว่าถามกรม พวกเขต พวกที่ว่าเฮาเฮ็ดงานนี่พ่อแม่พี่น้อง หรือว่าเฮาเป็น Geschäft จั่งซี้ เขาสิขอใบจาก Finanzamt พร้อมเนาะ ประมาณว่าเนาะ แล้วก็เอาจาก Steuer เนาะ คนใดเฮ็ด Steuer ให้เฮานี่ก็คือโทรไปถามเขา แล้วเอาว่าเอกสารนั่นนี่ เขาสิมีลิสต์มาให้เฮาอยู่จ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ คือยอดสรุปทั้งเดือน เขาในเอกสารนะ ตัวที่กรอกเป็น Formular นะ อาจสิยากหน่อยหนึ่ง เพราะมันหลายอย่างพี่น้อง มื้อเกิดพ่อแม่เฮาแต่งงานพร้อม แล้วก็แฟนรายได้อิหยังจั่งซี้นะ เขาสิถามเบิด นั่นล่ะจ้ะ คือรายละเอียดพ่อแม่พี่น้อง โอเค คลิปนี้เป็น EP แรกเนาะ เกิดว่าได้ดิวได้ใบ Zeugnis มา เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าสิเฮ็ดจั่งใดขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับการรับชมและก็ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน และว่าเป็นความรู้สำหรับคนที่มาอยู่เยอรมันใหม่ๆ เพื่อต้องการอยากได้วีซ่า หรือว่าได้พาสปอร์ตของเยอรมัน หรือว่าสัญชาติเยอรมันจ้ะ อันนี้คือดิวเฮ็ดเป็น EP แรกเนาะ ได้เอกสารต่างๆมา เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าเฮ็ดจั่งใดขั้นตอนต่อไป พี่น้องมาเบิ่งนำกันจ้ะ อันนี้คือเนาะ เฮ็ดเองฮู้เอง บ่เว้าให้ฟังก็สิบ่มีคนฮู้ว่าเป็นประโยชน์ ว่าเป็นสาระ นั่นก็เลยเอามาอัปเดตให้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ บางคนเพิ่นก็ได้หลายๆคนแล้วล่ะจ้ะ แต่เฮาเป็นคนมือใหม่ เฮาเฮ็ดใหม่นะจ๊ะ ก็เลยเอามาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ ว่ามีหยังแหน่ ควรเตรียมแบบใดแหน่ คำถามเขาก็สิบ่ถามหยังหลายพ่อพี่น้อง เพราะเวลาเฮาไปรับเนี่ย เขาสิมีคำถามอยู่ว่า คุณเป็นหยังคือต้องเปลี่ยน คือต้องการสัญชาติเยอรมัน คุณต้องหาคำตอบให้เขาแน่เลยจ้ะ ความสำคัญคือว่าเฮาได้สร้างนั่นสร้างนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อยู่กับแฟน มีนั่นมีนี่นำกันจั่งซี้นะ นี่ล่ะ เตรียมคำตอบไว้พร้อมจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ